เขตที่จะต้องรอผลการเลือกตั้งแล้วเป็นเขตที่ไม่ได้รับการประกาศรับรองสสก็คือเขต 8 เชียงใหม่นะคะวันนี้แกนนำพรรคเสรีรวมไทยและพรรคอนาคตใหม่ช่วยผู้สมัครไปหาเสียงที่นั่นค่ะ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสพร้อมด้วยนายพันนาศีล น้อยนางจมผู้สมัครสสพรรคเสรีรวมไทยลงพื้นที่หาเสียงกับประชาชนในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะหลังจากที่ผู้ชนะคนเก่าของพรรคเพื่อไทยถูกกกต.ให้ใบส้มต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ระบุว่าขอให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์และให้ประชาชนเลือกฝ่ายประชาธิปไตยเพื่อให้เป็นเสียงของประชาชนจริงๆเข้าไปต่อสู้ในสภาพร้อมร่วมกันตรวจสอบที่มาการคัดเลือกสมาชิกวุฒิสภา 250 คนมาโดยชอบหรือไม่ค่ะ
เปิดสภาเมื่อไหร่พี่จะตั้งกรรมการ สอบสวนที่มาของวุฒิทั้งหมดมึงชอบด้วยรัฐธรรมนูญไหม ถ้าไม่ชอบ ดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับแล้วก็จะต้องฟ้องศาลปกครองให้ยกเลิกสวชุดนี้ด้วย ถูกต้องไหม น้องนะก็เขียนรัฐธรรมนูญมาก็เพื่อชูมือให้ประยุทธ์เป็นนายกทั้งนั้น
ขณะที่นางสาวพนิกา